ครับ สวัสดีครับเคเลอร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูโครงนะครับ ที่ทำการยกท้องขึ้น แล้วก็ มีการยกท้องขึ้น แล้วก็แปลงคันเอาทีละคันแล้วกันยกท้องขันท้องขึ้นทั้งสองคันแหละ ทีนี้คันนี้แปลงจากท้ายเป็ดเป็นท้ายแบนทำตำแหน่งจุดยึดเนี่ยครับให้เหมือนเดิมทุกอย่างเท่าที่ทำได้เลย แล้วก็ทำเป็นหูบนให้ อันนี้หูบนย้ายท้ายแบน แล้วก็ยกเครื่องขึ้นหนึ่งตัวนะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวลูกค้ามารับกลับแล้ว จะบอกว่าเจ้าของเดียวกันครับ มาจากเนี่ยก็คือคันนี้มีการล้อในมาอยู่แล้ว ก็ยกเครื่องขึ้น แล้วก็คันนี้มันเป็นท้ายแบนอยู่แล้วโดยตรง ยกเครื่องขึ้นล็อกขาตั้งออก แล้วก็ล็อกสิ่งที่ไม่ได้ใช้อะไรต่างๆ ยกคอขึ้น อันนี้เสร็จแล้วใครอยากส่งมาทำนะครับ จะเป็น KR หรือจะเป็นเซวิโก้แล้วก็ใครอยากขี่ง่ายๆสบายๆอารมณ์แบบประมาณว่า ท่อไม่ถูพื้นมากเนี่ยแล้วรถเตี้ยๆแบนๆเนี่ยส่งมาทำได้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลูกค้าเห็นก็มารับได้เลยกลับบ้านสองโครงนี้เสร็จนะครับเหลืออีกโครงกำลังทำอยู่นี่กัน มีมาเรื่อยๆใครสนใจก็ส่งมาทำครับร้านเคเลอร์นะครับครับโอเคครับสวัสดีครับ